ทางโรงแรมเรือรัษฎานะครับ เอ่อ หลังจากที่ สถานการณ์ COVID ในตอนช่วง ในเดือน กุมภา มีนาคมได้ผ่อนคลายลง นะฮะ ก็มี การจองเข้ามาหนาแน่นในช่วงใกล้ๆช่วง ช่วงสงกรานต์นะครับ ตอนนั้น ดูสถานการณ์นี้ดูดีมากเลยเนื่องจากห้องพักที่โดนจองเต็มต่อเนื่องกันหลายวันนะครับ รวมทั้งมีการจองทั้งงาน แต่งงาน งานจัดเลี้ยงต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าทางประชาชนนี้ นักเดินทางก็อัดอัดอั้นมานานนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีข่าว เกี่ยวกับการแพร่ระบาด ครั้งใหม่ นะครับก็มีการยกเลิกการจองไปตั้งร่วม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังกลางเดือนเมษายนนี้ อัตราเข้าพักก็ ลดลงเรื่อยๆนะครับ นะ แล้วก็ ตอนนี้สถานการณ์มันก็เหมือนว่าถึงแม้จะไม่มีการประกาศปิดการเดินทาง แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ทางนักเดินทางท่องเที่ยว ก็พยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางนะฮะทางไกล ครับตามนโยบายของรัฐเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็คิดว่าทาง ธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยว ร้านประกอบการผู้ประกอบการร้านอาหารนี่ก็ น่าจะได้รับการกระทบกระเทือน สูงมากทีเดียวครับ
จริงๆแล้วถ้าก่อนก่อนจะมี COVID เลยเนี่ยนะครับถ้าในช่วง season นี้เนี่ยเป็นฤดูกาลในการท่องเที่ยวเนาะช่วงหน้าร้อนก็มรสุมต่างๆก็ไม่ได้เยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราสามารถทำรายได้ทำกำไรให้กับธุรกิจได้ดีนะครับแต่ตั้งแต่มี COVID มาประมาณปีสองปีนี้นะครับในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่เราทำเงินได้แล้วก็เก็บกำไรขึ้นมาได้เนี่ยก็ทำให้เราไม่ได้รับรายได้ในส่วนนี้ดังนั้นการที่มีการปิดโรงแรมหรือประกาศปิดอย่างชัดเจนและทำให้โรงแรมสามารถได้รับการเยียวยาจากประกันสังคมในการดูแลพนักงานในส่วนนี้ด้วยเนี่ยนะครับและอาจจะมีบางส่วนพิเศษที่เราก็ต้องยอมขาดทุนในบางด้านแต่ว่าก็จะขาดทุนน้อยลงนะครับเพื่อเราจะได้ดูแลพนักงานของเราได้ตลอดรอดฝั่งเพราะเราก็เห็นใจซึ่งกันและกันเพราะว่าครอบครัวของพนักงานเขาก็มี พ่อแม่เขาก็มีลูกหลานในการที่เขาจะต้องดูแลเราก็ไม่อยากจะทิ้งขว้างกันแล้วก็ไม่อยากจะให้โรงแรมเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เกิดปัญหาของการว่างงานเกิดขึ้นในสังคมของจังหวัดตรังนะครับตอนตอนนี้เราก็พยายามอดทนที่สุดครับดังนั้นการที่ทางจังหวัดประกาศปิดโรงแรมอย่างชัดเจนเนื่องจากว่าจริงแล้วตอนนี้ถึงแม้ไม่ประกาศปิดก็ไม่มีลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วนะครับก็จะสามารถทำให้เราสามารถดูแลพนักงานของเราแล้วก็ได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้จากทางภาครัฐ
ก็ปกติตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ช่วงสงกรานต์ ก็มี booking มาเต็มนะฮะ booking มาเต็ม เลยครับหลังจากวันที่ สิบห้า ก็ เริ่มทยอยยกเลิกกันนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ ของ COVID สิบเก้า นะครับ แล้วก็การเดินทาง ส่วนมากจะเป็นกลุ่มลูกค้าจากต่างจังหวัดครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเดินทางเข้าจังหวัดตรังเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดรายละเอียดปลีกย่อยครับของการเดินทาง บางคนก็จะมาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงครับ ก็ ทางโรงแรมเราก็มีมาตรการอยู่แล้วว่า เราจะต้องสแกนแล้วก็เราจะต้องส่ง เอกสารของผู้เดินทางนะครับ เช่นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ส่งให้กับทาง สาธารณสุขจังหวัดครับ เพื่อเป็นการร่วมมือกันนะครับ เพื่อช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะครับ แต่จนบัดนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อของจังหวัดตรังก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ เพราะงั้น ทางโรงแรมเราก็มีความเป็นห่วง นะครับ ในตัวพนักงานของเรา ซึ่งบางคนต้องเดินทางมานะครับ บางคนบ้านก็อยู่ไกลนะครับ เดินทางไปมาทุกวัน แล้วเวลาช่วงเลิกงานเนี่ยก็บางคนก็จะไปติดช่วงเคอร์ฟิว นะครับ ก็คือสี่ทุ่ม ตั้งแต่ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น นะฮะ ซึ่งพนักงานบางคนออกกะเนี่ยก็ออกกะประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ บางคนก็ออกกะตอนตีหนึ่งก็มีนะครับ ก็มันจะทำให้การเดินทางเนี่ยไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลยอยากจะขอวิงวอนทาง หน่วยหน่วยงานราชการนะครับ หรือว่าผ่านไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับ ถ้าเป็นไปได้ อยากจะขอให้ท่านออกคำสั่งมาเพื่อที่ว่า ปิดโรงแรมอาจจะสักหนึ่งเดือนไปก่อน เพื่อดูสถานการณ์ เพราะว่าเราต้องช่วยกันนะครับกำจัด เชื้อไวรัสตัวนี้ให้มันแคบลงจนถึงขั้นหมดไปในจังหวัดตรังนะครับ ก็ทางส่วนผู้ประกอบการหลายๆหลายท่านก็ได้คุยกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรา ได้มีคำสั่งปิด โรงแรมอะไรเงี้ยเราก็ยังสามารถที่จะไปใช้เคลมประกันสังคมได้ พนักงานเราก็ได้อยู่บ้านนะครับ แล้วก็จะได้มี รายได้ถึงแม้จะสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับ ทางโรงแรมก็อาจจะช่วยไปส่วนหนึ่งอะไรนี้ครับ ไม่เกินวันที่ สิบห้า นี้ถ้าทางทางจังหวัดยังไม่มีมาตรการอะไร ทางโรงแรมก็ต้องปิดตัวชั่วคราวเหมือนบางโรงแรมนะครับ คือเราต้องปิดเซฟพนักงานของเราไปก่อนนะครับ เพราะว่า สถานการณ์เนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อหรือว่า ผู้ที่สัมผัสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้อง ป้องกันพนักงานของเราไว้ก่อนครับผม